อุ้ย ถึงว่า ไม่มีขี้อย่างนี้นะครับผม อันนั้นอะไรเอ่ยแป๊บนึงครับ โอ้โหย แคสเปอร์หรือเปล่า
ที่ประเทศญี่ปุ่นมีเกาะหนึ่งที่เต็มเปี่ยมไปด้วยโศกนาฏกรรมหลอนที่เกี่ยวกับการทำเหมืองที่มีเหตุสยองขวัญเกิดขึ้นมากมายในครั้งอดีตจนทำให้มีผู้คนหลายร้อยชีวิตต้องดับชีพจากการขุดถลุงเหมืองเกาะแห่งนี้มีชื่อว่าเกาะอิเคชิมะซึ่งเป็นเกาะขนาดใหญ่ต้องกลายเป็นเกาะเหมืองร้างในปัจจุบันนั้นมีผู้คนอาศัยอยู่จริงแทบไม่ถึงร้อยบนเกาะขนาดใหญ่มหึมาที่เต็มเปี่ยมไปด้วยเมืองร้างที่ถูกปล่อยทิ้งแต่อีกด้านหนึ่งนั้นกลับมีเรื่องหลอนและน่ากลัวสยองขวัญเกิดขึ้นมากมายนับไม่ถ้วนที่ถูกเล่าบอกต่อถึงเหล่าดวงวิญญาณของผู้ที่เสียชีวิตว่าเขาเหล่านั้นยังคงเฝ้าและวนเวียน จนทำให้ในตอนกลางคืนนั้นเสมือนเป็นอีกโลกหนึ่งที่ทำให้เกิดความน่ากลัวในเรื่องของวิญญาณ แต่ที่แน่ๆนั้นบรรยากาศในตอนกลางคืนที่ยังไม่มีใครเคยได้เห็นและสัมผัสนั้นวันนี้ข้าพเจ้าก็อดดราก้อนจะขอสัมผัสเพื่อถ่ายเก็บบรรยากาศเป็นคลิปแรกของโลกแบบลุยเดี่ยวในยามรัตติกาลผมจึงตัดสินใจที่จะไปที่เกาะแห่งนั้นแล้วเราจะต้องพบเจอกับอะไรบ้าง
ไปแล้วจะล่อผม นะ ยากนิดนึงนะครับผมนะ ไปไปต่อ ไปดีกว่าครับ หนาว โคตรหนาวเลยครับ ผมไม่แตะต้องอะไรนะทุกๆคน นะครับผม ทุกๆคนช่วยผมเป็นสักขีพยานนะว่า ผมไม่แตะต้องไม่ทำการท้าทายใดทั้งสิ้น นะครับผม ไม่ล่วงเกินไม่ลบหลู่ด้วย ไม่แม้กระทั่งท้าไม่ไม่พูดถึงผีเผลออะไรทั้งสิ้นเลยเห็นไหม แต่ว่า ผมไปช่วยยายดีกว่า ผมไปช่วยยายดีกว่า นะ แป๊บนึงนะครับผม เฮ้ย ทุกๆคนครับ หืม เชี่ยประตูเหล็กหนักอึ๋งเลยนะครับผมฝืดด้วย ว่าแล้วเมื่อกี้เสียงอะไรดังเอียด คนเดินย่องยังได้ยินเลยนะ อืม ผมปิดทุกประตูนะทุกคน ผมให้เกียรติและก็เคารพสถานที่ครับไม่ว่าจะเป็นที่ใดก็ตาม ผมอะไรอยู่ยังไงผมปิดให้เหมือนเดิมทุกครั้งเลยทุกชั้นทุกห้องสักขีพยานผมเยอะผมไม่ชอบเล่นอะไรตุกตุกติกติกนะครับไม่เชื่อถามคนดูได้นะครับผม ปิดให้ใหม่ก็ได้วะ โอ้แล้วดูในประตูเหล็กอะ ผักยังแทบไม่อยากจะไปเลยครับ สนิมกินด้วย ปิดนะ ปิดแล้วนะ อย่านะ อย่านะ นะ อืม เจ้าของร่มเขา นะ โอ้ รองเท้ายังอยู่ไหมนี่ครับอยู่ครับครบครับ นะครับ ครบเลยสองข้างเลย ไอ้เกียร์มันห้องไหนแล้ววะเดี๋ยวก่อน ทุกคนครับ เกียร์อยู่ห้องไหนแล้วครับอุ้ย สามสามอีกแล้ว ตายห่าแล้ว นี่ป่ะห้องเกียร์ป่ะ ใช่ป่ะ ผมปิดทุกห้องนะ เก่ามากนะ หืม เฮ้ย ใครวิ่งหนีผมวะไม่ต้องหนีผมนะเดี๋ยวผมไปแล้วครับ ผมไม่รบกวนแล้วนะครับผม ไปแล้วครับ ขอโทษนะครับผม นะครับ ขอโทษที่มารบกวนนะครับ ไปนะครับ ผมปิดให้อย่างเดิมด้วยนะ ถ้าเปิดอีกก็ตัวใครตัวมันแล้วนะครับนะ โหเมื่อกี้ผมปิดอย่างดีเลยไปย้อนดูได้เลยครับทุกคน ใช่ป่ะผมปิดทุกห้องนิสัยผมนะ ผมจะไม่ชอบเปิดอาซ่านะครับผม นะ นะ สามสามลองดูงวดนี้ นะครับ นะ ซูลูกุยโอ้ยลืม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  ติดนิสัยนะโทษทีครับนะ นี่ป่ะเกียร์ ใช่ป่ะ เนี่ยมันก็ยังอยู่ของมันเหมือนเดิม อุ้ยแบตเหลือ สองเปอร์เซ็นต์ ครับทุกคน แบตเหลือ สองเปอร์เซ็นต์ ครับผม ผมปิดให้อย่างเดิมด้วยนะผมปิดให้ดีกว่าเดิมอีกอะ ไอห้องเมื่อกี้ผมก็ปิดอย่างเงี้ยแหละ ใช่ป่ะ โอ้ย เฮ้ยผมชอบห้องสามสามว่ะ ไอห้องสามสามนี่แหละตัวดีเลยนะ แม่งกระชากเดี๋ยวก่อนนะ ทุกคนครับ ไม่มีงานเลี้ยงไทยไม่มีวันเลิกลานะครับผม พี่พี่ธีรพัฒน์บอกว่าเวลาความสุขกำลังจะหมดแล้ว ใช้ power bank power bank ผมมีนะแต่อยู่ที่ว่า จะมีใครอยู่เป็นเพื่อนผมหรือเปล่าครับ นะ ครับ สามสามแม่งสุด พี่วัชราบอกสามสามแม่งสุด นี่ถ้าถึงตัวผมได้นี่ไม่แสดงว่าต้องพอสมควรนะเนี่ย ลืมไปครับ ยิ้มหัวเราะไม่ได้ครับผมนะ เสียดายมากเลยนะครับผมนะ ใจก็ อยากไปนะครับผมที่โตเกียวผมยังมีสถานที่อยู่อีกนะ ป่าฆ่าตัวตายผมก็จะมีสถานที่อยู่อีกนะครับแต่จากจุดที่ผมอยู่ไป มันค่อนข้างที่จะไกลนะครับผมเพราะว่าผมอยู่ทางใต้ นะครับผมก็ค่อนข้างที่จะไกลที่จะย้อนไป แล้วแผนสองของผมผิดแผนหมดเลย ตอนแรกผมกะว่าผมจะไปตายเอาดาบหน้าที่นู่นแต่ครั้นี้ทำไปทำมามันผิดแผนหมดเลยครับอย่างที่ผมอธิบายไปในช่วงต้นนะครับผมก็เลยต้อง ตอนนี้นะครับผมก็เพียงทำได้แค่อย่างเดียวครับคือ ประคองชีวิตแล้วก็ลมหายใจ เพื่อที่จะอยู่รอวันที่เดินทางกลับแค่นั้นเองครับผม อาจจะต้องใช้จ่ายประหยัดสุดๆนะครับผมแล้วก็อะไรเยอะเลยเพราะว่า แผนนะครับในเรื่องของบัดเจ็ตทุกอย่างคือรวนหมดเลย มันรวนแบบไปหมดเลยครับทุกคนมันรวนหมดเลยแล้วก็ มันก็ถือว่าตันจริงๆใจผมยังได้นะผมบอกได้เลยครับว่าใจของผมยังได้ ถ้าคุณจะให้ผมไปอีกกี่เมืองกี่สถานที่หรืออะไรก็ตามนะครับผมพร้อมเสมอเลย แต่ผมขาดซึ่ง แรงขับเคลื่อนแค่นั้นเองครับผมกำลังใจผมมีนะกำลังใจคือพี่น้องที่ส่งมอบให้กับผมครับแล้วก็ กำลังใจผมมีเยอะมากนะครับผมทุกๆคนเป็นกำลังใจให้ผมหมด นะครับผมแล้วก็ ขาดซึ่งขาดแค่แรงขับเคลื่อนแค่นั้นครับ ใจผมผมเตรียมร่างกายนะทุกคนรู้ไหมว่า ผมเตรียมร่างกายมาเยอะมากเพื่อที่จะ ลุยนะครับกับศึกหนักไม่ว่าจะเป็นอะไรก็ตาม นะครับถ้าถ้าทุกๆคน ได้เห็นคลิปของผมอีกสามคลิป ที่ผมยังไม่ได้เอาลงนะเพราะว่าผมรอกลับบ้านก่อนแล้วผมเอาลง ผมเชื่อเลยครับถ้าคุณเห็นสามคลิปนั้นภารกิจคนไทยลุยเดี่ยวในต่างแดนถ้าคุณได้ดูจบครบทั้งสามคลิป ผมเชื่อเลยครับว่าคุณจะรักผมมากขึ้นเลย แล้วคุณจะรู้เลยว่าสิ่งที่ผมทำ ผมทำเกินกว่าคำว่าอดทนเกินกว่าคำว่ามานะ ผมพยายามที่จะ เอาชนะใจตัวเองนะครับผมผมพยายามที่จะทำให้ทุกคนได้เห็น ทำเป็น สร้างแรงบันดาลใจนะครับให้ทุกคนได้เห็นว่าผมเจอกับวิกฤตอะไรบ้างผมเจอกับอุปสรรคอะไรบ้างแต่ผมยังไม่ถอยผมยังไม่ถอยแล้วอุปสรรคทุกอย่างคือเรียลลิตี้หมดคือเรื่องจริงหมดครับ เดี๋ยวทุกคนรอสามคลิปที่ผมจะเอาลงนะครับผม นะครับแล้วคุณจะมองผมใหม่เลย จากที่คุณมองว่าผมตั้งใจอยู่แล้ว คุณจะรักผมมากขึ้นเลยครับถ้าคุณได้ดูครบทั้งสามคลิปนะครับผมการเดินทางทุกสิ่งทุกอย่างนะครับผมมันย่อมมี limit นะครับผมมันย่อมมีที่สิ้นสุดผมเองก็อยากไป ให้ไกลกว่านี้ผมอยากทำให้ คนต่างชาติได้ยอมรับนะครับผมผมอยากให้ชาวโลกได้รู้ว่าคนไทยในสายพารานอมอลไม่แพ้ชาติใดในโลก นะครับผมแต่ผมก็อยากไปไกลกว่านี้ครับสักวันหนึ่งผมอาจจะกลับมาครับทุกท่านสักวันหนึ่งนะ ผมอาจจะกลับมาครับนะถ้าวันนั้นมีคนต้องการผมนะ ขอบคุณนะครับผมขอบคุณ ทุกๆคอมเมนต์นะครับที่ส่งให้กันมานะครับขอบคุณทุกๆแรงใจที่ส่งให้กันมาครับ ถ้าผมหายไปสักพักหนึ่งคุณจะคิดถึง Paranormal Thailand ครับ จริงครับแล้วถ้าเวลาที่คุณดูคลิปของต่างชาติในสาย Paranormal สายล่าท้าผีสาย บุกเดี่ยวสายอะไรต่อแล้วมีอะไรพวกนี้ ยิ่งถ้าคุณดูคลิปของต่างชาติเยอะเท่าไหร่ คุณจะยิ่งคิดถึงผมมากเท่านั้นครับผมแล้วคุณอยากจะให้ผม comeback อย่างน้อยๆผมก็ทำเยอะนะผมเป็นแค่คนตัวเล็กๆคนหนึ่งครับผู้ชายตัวเล็กๆคนหนึ่งเลยไม่มีสังกัดไม่มีช่อง นะครับไม่มีผู้ใหญ่ support ไม่มีอะไรใดทั้งสิ้นมีแค่สมองกับสองมือนะครับแต่ผมก็สามารถใช้ความบ้าใช้ความมุ่งมั่นใช้ความมานะของผมนะครับนำเสนอแล้วก็ เอาคลิปแรกของโลกมาฝากทุกคนเยอะแยะมากมายเลยในหลายๆประเทศนะครับในที่ที่ Paranormal ของเขาไม่ไปแต่ผมอยากทำให้เห็น เพื่อที่ต่างชาติจะได้เข้าใจว่า คนไทยก็มีคนเก่งอยู่เยอะนะมีคนเก่งทั้งนั้นเลยนะครับแล้วก็โดยเฉพาะในสาย Paranormal นะครับผมตรงนี้ ผมดีใจนะที่ที่ผ่านมานะครับกำลังใจที่ได้มาไม่เคยสะดุดเลยผมดีใจครับผมดีใจที่ ผมเคยเป็นคนที่ไม่มีใครเอาจริงครับผมเคยเป็นคนกะเลกะลาดผมเคยเป็นคนที่เหมือนสังคมต้องหันหลังให้กับผม นะครับผมเคยเป็นคนที่ไม่มีที่ไป ผมเคยเป็นคนที่ไม่มีใครเอาผมเคยอยู่จุดนั้นมาก่อนครับแต่วันนี้ผมดีใจครับเหมือน ครอบครัวของเราใหญ่ขึ้นผมมีเพื่อนเยอะขึ้น ผมมีพี่เยอะขึ้นผมมีน้องเยอะขึ้น นะครับผมผมมีอะไรต่อมีอะไรเยอะขึ้นครับ ผมดีใจมากที่มีโอกาสได้ ได้สร้างสรรค์นะครับผมได้สร้างสรรค์ได้ ขยายรั้วของคำว่าครอบครัวออกไปให้ไกลขึ้นและก็กว้างขึ้นครับ ดีใจมากนะที่ เรามีกันครับทุกคนนะ คนไม่เคยซึ้งใครในชีวิตอาจจะคิดซึ้งเราเข้าก็ได้สำหรับเราคนซึ่งไม่ซึ้งใครอาจจะซึ้งคนซึ่งไม่ซึ้งเราครับดีใจมากครับทุกคนนะ ใครมารับครับไม่มีครับเดี๋ยวผมเดินกลับนะครับผม นะ ผมถ่ายคลิปสวยๆมาฝากทุกๆคนด้วยนะนะครับการเดินทางของเราครั้งนี้ไม่สูญเปล่านะครับผมมีคลิปสวยๆมาฝากทุกๆคนเยอะเลยครับ เยอะเลยครับผมนะ คุณยายผมไปแล้วนะครับ ควันนะ หนาวนะเห็นอย่างนี้ไม่ใช่ไม่หนาวนะครับผม หนาวมากครับ ครับ ขอขอบพระคุณนะครับผมท้ายนี้นะครับพี่ๆเพื่อนๆน้องๆนะครับที่น่ารักทุกๆคนเลยนะครับผม ที่เข้ามารับชมนะครับขอขอบพระคุณมากๆเลยนะครับ ขอบคุณครับผมขอตัวไปก่อนนะครับทุกคนเดี๋ยวเรามาอัปเดตกันต่อนะครับไปแล้วนะครับทุกคน แล้วเดี๋ยวพบกันครับผมมีคลิปเยอะเลยนะเยอะมากครับบอกได้เลยว่าคลิปผม สิบคลิปครับเป็นสิบคลิปเลยนะที่กำลังที่จะอัปโหลดลงรอให้ผมกลับไปก่อนครับหนาวมากเลยตอนนี้ขอบพระคุณนะครับทุกคน แล้วพบกันครับ ผมก็ดากอนมาไม่ได้ไกลนะถ้าไร้ซึ่งกำลังใจจากทุกคนครับ วันแรกที่ผมทำเพจนะผมมีคนตามเพียงแค่คนเดียวนั่นก็คือตัวผมเอง วันนี้ผมมีคนตามหนึ่งล้านห้าแสนกว่าคนซึ่งถูกปิดกั้นไปตั้งแต่สามปีก่อนนะสามปีก่อนยังไงสามปีนี้ไม่มีขยับแล้วเพราะว่ามันปิดกั้นมันบล็อกนะครับ วันนี้ผมมีคนติดตามหนึ่งล้านห้าแสนคน ผมก็ยังคงไหว้ท่าเดิมครับผมเพิ่มเติมคือความสวยงามนะครับและความเคารพนั่นเองครับขอบคุณมากๆนะครับขอบคุณทุกๆแรงใจนะครับที่ส่งมาให้ผมนะครับผม นะขอบคุณมากๆเลยครับผม ไปแล้วครับ อึ๊บ นะ โอเคเก็บอินฟราเรดแล้วครับ นะครับ แต่สำหรับใครที่ยังไม่ได้ดูผมแนะนำให้ไปดูนะครับผม ห้องนี้มีประเด็นหนักเลยครับ ครับอ๋อและในที่สุดนะครับผมวันนี้ก็ถึงเวลาแล้วนะครับที่เราจะต้องนั่งเรือนะครับผมเดินทางกลับเข้าฝั่งกันนะครับผม สี่วันสามคืนเต็มกับประสบการณ์ชีวิตที่ลืมไม่ลง The best มากครับผมขอบพระคุณอิเคชิมะด้วยหัวใจเลยครับ
I don't wanna run from all of this. I'm bulletproof, nothing to lose. So break me. If only you don't want me, I've been gone. Save the things you're holding on to. I know you're wanting to feel at home again. You stay awake on your own when you're feeling hopeless. Call my name again. So break me. If only you don't let me, I've been gone.
Whoa, I've been gone. So break me before you don't have me. I've been gone. I can't find my way back to you. I'm lost again. Don't wanna run from all of this. I'm bulletproof, nothing to lose. So break me before they don't have me. I've been
เอา เจอเพื่อนนะ <laughs> ลุงอายกล้องอ่ะจริงเห็นกล้องปุ๊บนั่งเลย ลุงก็เจอเพื่อน เจอเพื่อนนะครับ เจอเพื่อน
I've been gone. Whoa, I've been gone.